ท่านผู้หญิง ร่างกายของนายน้อยสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับ เป็นเพราะใช้พลังเวทมากเกินไปเขาจึงเป็นลมชั่วคราวครับ ส่วนเหตุผลว่าเหตุใดทำไมคาถาเก็บเสียงถึงแตก เพราะมีหนึ่งในคนรับใช้ฟุ้งซ่านในขณะที่ร่ายคาถา ผมได้สั่งประหารชีวิตคนผู้นั้นไปแล้วครับ เข้าใจแล้ว เอาศพไปให้สุนัขทานซะ ครับ อย่างไรก็ตาม ท่านผู้หญิง ที่ดูเหมือนว่านายน้อยจะไม่สบายใจ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ยังเป็นแค่เด็ก การทำเช่นนี้ย่อมมีภาระทางจิตใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างเกิดขึ้น แต่กลับจำไม่ได้ อลัน ลูกไม่ต้องรู้สึกเสียใจกับเงาหรอกนะ ในโลกนี้ผู้อ่อนแอย่อมตกเป็นเหยื่อของผู้แข็งแกร่ง ซึ่งลูกก็คือ เสียใจเหรอ ผมคือผู้นำตระกูลในอนาคตของตระกูลคูเปอร์ สวะพวกนั้นเกิดมาเพื่อเสียสละชีวิตของพวกมันเพื่อผมนะ สมควรแล้ว ใช่ไหมครับ ท่านแม่ ฮ่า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  สมกับเป็นลูกชายของฉัน ใช่จ้ะ อยากได้อะไรเป็นรางวัลบอกแม่ได้เลยนะ เย่ ท่านแม่ใจดีที่สุดเลย โอ้ ความรักระหว่างแม่ลูก ช่างลึกซึ้งจริงๆ แต่น่าเสียดาย จากนี้เป็นต้นไป อลันคูเปอร์ เป็นเงาของฉัน ในชีวิตก่อน ตอนที่ฉันออกรบเพื่อตระกูล ฉันได้พบบันทึกสารบัญเวทมนต์เลือดของสัจจะเงา ฉันอุทิศมันให้กับตระกูลด้วยความยินดี โดยที่ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะเป็นเหยื่อสังเวย โชคดีที่ฉันอ่านเนื้อหาในหนังสือทั้งหมดแล้ว บวกกับประสบการณ์การฟื้นคืนพลังหลังจากชีวิตก่อน สิ่งที่ฉันทำก็เพียงแค่จ่ายเลือดเล็กน้อย เพื่อพลิกกลับสัจจะเงา สลับตำแหน่งของฉันกับอลัน แต่ถึงกระนั้นในตอนนี้ ด้วยอายุสามขวบของฉัน ฉันยังอ่อนแอเกินไป ตอนนี้ยังไม่พอที่จะแข่งขันกับพวกเขา จากนี้ไปฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้น และก้าวแรกสู่ความแข็งแกร่งก็คือ หน้าผาไฟ ที่นี่คือพื้นที่ทดสอบของตระกูลคูเปอร์ ที่สร้างขึ้นโดยตระกูลคูเปอร์เอาไว้เพื่อคัดเลือกเงาที่แข็งแกร่งที่เต็มใจเสียสละตนเองเพื่อตระกูล เช่นเดียวกับที่โรเมธีอุสที่ขโมยไฟเพื่อมวลมนุษยชาติ ยอมเสียสละตนเองด้วยความเต็มใจให้อินทรีเทพจิกกัดทั้งวันทั้งคืน ตระกูลคูเปอร์โยนเด็กพวกนี้ที่อายุไม่ถึงสิบปี ไปในหน้าผาไฟ ให้พวกเขาเดินผ่านหนาม ให้อินทรีเทพจิกกัดกินร่างกายของพวกเขา ถึงแม้จะสิ้นลมหายใจ พวกเขาก็จะไม่ยอมแพ้ จนกระทั่งเงาแรกไปถึงจุดสูงสุด จะได้รับพรจากอินทรีเทพ กิฟฟอน ได้รับร่างกายที่ไม่มีวันได้รับบาดเจ็บ ไม่ว่าจะถูกโจมตีหรือจิกกัดแค่ไหนก็ตาม พวกเขา พวกนายมีเวลาแค่สามวันเท่านั้น ไม่ว่าพวกนายจะใช้วิธีใดก็ตาม การทดสอบนี้มีเพียงวัตถุประสงค์เดียวเท่านั้น นั่นก็คือ คีนอน วอล์กเกอร์ เจ้าหน้าที่ ที่ฝึกอบรมเงา ไปถึงจุดสูงสุดอย่างมีชีวิต อย่าลืมเชียวล่ะ ใครที่ยอมแพ้จะถูกประหารชีวิตภายในสามวัน เอาล่ะ เหล่าเงา เพื่ออนาคตอันสดใสของพวกนาย ออกตัวได้ หืม เด็กคนนี้สงบและไม่รีบร้อนเลย นี่คือซัค คูเปอร์ ลูกนอกสมรสที่รุกรานนายน้อยเมื่อวานนี้ โอ้ เด็กคนนี้นี่เอง ฮ่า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  เขาไม่เลือกเดินบนทางราบสบายๆ แต่กลับเลือกปีนหน้าผาด้วยมือเปล่าแทน เกรงว่าจะตกตายก่อนถึงครึ่งทางด้วยซ้ำละมั้งเนี่ย โง่ชะมัด ทำไมเราไม่เก็บศพเขาตอนนี้เลยล่ะ ไม่จำเป็น จู่ๆ ฉันก็นึกไอเดียที่น่าสนใจขึ้นมาได้ ถึงเวลาที่เจ้านั่นจะออกมาแล้ว นั่นมันตัวอะไร เดี๋ยวนะ นั่นมันคือ อินทรีเทพนั้นเหรอ นั่นมัน สัตว์ประหลาดชัดๆ อ้า เขาทำให้นายน้อยอารันโกรธ พวกเราจะใช้โอกาสนี้กำจัดเขา โดยการยืมมือกิฟฟอน เพื่อให้นายน้อยอารมณ์ดีกันเถอะ ใคร เจ้ามนุษย์บ้าไปตายซะ ความบ้าเหรอ ความตายเหรอ นี่แหละตัวตนของฉัน หลังจากได้สัมผัสในชีวิตก่อน ฉันก็รู้ว่า วิธีเดียวที่จะไต่ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดอย่างรวดเร็วและได้รับพรจากกิฟฟอนก็คือ แทงมัน กิฟฟอน สัตว์ประหลาดแรงเอส เพศเมีย ดัชนีความอันตราย สี่ดาว ถิ่นกำเนิด หน้าผาไฟ ว่ากันว่ามันกินสมองของมนุษย์เป็นจำนวนมาก สติปัญญาจึงพัฒนาขึ้นจนสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ และได้ทำสัญญาข้อตกลงกับตระกูลคูเปอร์ ตระกูลคูเปอร์จะจัดหาเหยื่อให้กับกิฟฟอน และกิฟฟอนก็ช่วยตระกูลคูเปอร์คัดกรองเงา ผู้ได้รับพรจากกิฟฟอนจะได้รับร่างกายที่อยู่ยงคงกระพันดั่งทองคำและเพชรพลอย มีลูกหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการกลับมาของเงาที่แข็งแกร่งที่สุด ตอนที่สามนะครับ อ่าก็อาจจะมีคำไหนที่อ่านผิดพลาดหรือออกเสียงไม่ชัด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ